สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เราก็มาพบ กับนะครับ ขนมกรุบอร่อยนะครับ ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับเราก็จะมาดูว่าขนมของขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้เป็น สินค้าสิ้นเปลืองนะครับแต่ว่าจะมีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันหรือไม่นั้นนะครับก็อยู่ที่ว่าเรื่องของแบรนด์ด้วยเรื่องของคุณภาพด้วยอย่างนี้นะครับ เราก็ดูหลายๆอย่างนะครับโดยเรานะครับเน้นย้ำที่ปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยเชิงปริมาณคือตัวเลขนะครับหรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราก็นะครับจะดูยังไงไม่ให้นะครับงบการเงินเนี่ยหลอกเรานะครับก็คือเราต้องตีความตัวเลขเนี่ยให้เป็นนะครับตัวเลขมันก็ซื่อๆอย่างนั้นแหละนะครับหนึ่งก็คือหนึ่ง สองก็คือสองนะครับ เจตนาผู้บริหารนะครับผ่านตัวเลขแล้วเราจะอ่านยังไงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นนะครับเขานะครับมีความเชื่อมโยงนะครับโดย ผลตอบแทนนะครับโดยงบการเงินผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือว่าส่วนต่างกำไรอย่างนี้นะครับที่เพื่อนๆค้นคว้าหาจากการลงทุนในหุ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าหุ้นตัวไหนปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับมันก็เป็นที่นิยมชมชอบ วันนี้เราก็นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับได้ขอหุ้นนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี เข้ามานะครับศรีธนาพรนะครับก็ เป็นการทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินอย่างเงี้ยนะครับเพิ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปวันที่เจ็ดพฤษภานะครับ สามสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็ เขาจ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับ ปีที่แล้วนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยจ่ายยี่สิบห้าสตางค์สองครั้งนะครับปีนี้ครั้งที่หนึ่งก็สามสิบห้าสตางค์อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทนะครับว่าเขามีนโยบายการจ่ายปันผลยังไงนะครับทำไมจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นได้อย่างนี้นะครับเราก็ดู ในส่วนของ ราคาพานะครับอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ แล้วคราวนี้ก็นโยบายการจ่ายปันผลคือไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับเออบางบริษัทเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบอย่างเงี้ยเราก็ดูว่านะครับบริษัทไหนมีความน่าสนใจนะครับอย่างไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบอย่างเงี้ยนะครับก็จะจ่ายปันผลสูงกว่าไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบในเชิงตัวเลขนะครับแต่ที่ได้รับจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับเก่งในเรื่องของสายบัญชีนะครับก็อาจจะดูว่านะครับ บริษัทนะครับผู้สอบบัญชีเนี่ยเป็น Big โฟร์ ไหมนะครับเป็น Top สิบไหมหรืออะไรไหมนะครับหรือว่าเป็นอะไรแปลกๆนะครับอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเองนะครับเออเพราะว่า เพื่อนๆจะต้องดูความเป็นมาเป็นไปนะครับแบบละเอียดนะครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับ มีการเปลี่ยนผู้สอบบัญชีอนุญาตบ่อยไหมอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปตรวจสอบเองนะครับ ในส่วนของทุนจดทะเบียน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านนะครับฉะนั้นหุ้นสามัญก็คูณสองเข้าไปนะครับพอพาห้าสิบบาทก็จะเป็นเก้าร้อยหกสิบล้านหุ้นนะครับอันนี้ก็หุ้นบุริมสิทธิ์ก็ไม่มีนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์ก็เป็นหุ้นที่ได้รับสิทธิในเรื่องของการชำระหนี้ในเรื่องของการได้รับปันผลเนี่ยก่อนหุ้นสามัญนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีนะครับแต่ว่า ส่วนจะมีสิทธิ์มีเสียงหรือไม่นั้นก็อยู่ที่นะครับ ซี อี โอ คณะกรรมการผู้บริหารนะครับเออจะให้สิทธิ์ยังไงนะครับเอออาจจะให้สิทธิ์ ในการที่ได้รับผลตอบแทนหรือว่าไถ่ถอนคืนเมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญของบริษัทได้ภายในกี่ปีอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับไปตกลงกันนะครับแล้วก็ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้บางบริษัทมีนะครับบางบริษัทไม่มีนะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆลองนะครับดูนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับไม่มีนะครับไม่มีหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ คราวนี้ในส่วนของในส่วนของ Fact Sheet นะครับเราก็จะไปดูนะครับตรวจสุขภาพหุ้นกันหน่อยว่าหุ้นตัวเนี้ย นะครับเขาทำอะไรแล้วก็งบดุลนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับงบกระแสเงินสดลักษณะธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวเยลลี่พร้อมดื่มแล้วก็พวก ตราสินค้านะครับเจเล่นะครับปลาหมึกปลาหมึกอบปลาหมึกเส้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ภายใต้สินค้าเบนโตะบ้างขนมขึ้นรูปขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดอกบัวโลตัสนะครับออก Market Cap ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ผู้ก่อการเนี่ยนะครับ จัดตั้งเนี่ยนะครับสี่ร้อยแปดสิบล้านนะครับแต่ตอนนี้นะครับ Market Cap อยู่ที่หมื่นกว่าล้านนะครับแล้วก็เพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามานะครับปีหกสี่ปัจจุบันปีหกแปดนะครับยี่สิบกรกฎาคมนี้ก็จะครบสี่ขวบนะครับสี่ขวบเนี่ยก็ยังถือเป็นน้องใหม่อยู่นะครับ ความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเนี่ยหรือ โมส เนี่ยก็อยู่ในระดับยังอ่อนอยู่นะครับอันนี้ก็เราดูจากตรงนี้แล้วคราวนี้ก็มีราคาที่เติบโตขึ้นจาก ไอ พี โอ อยู่นะครับ ไอ พี โอ เข้ามา เก้าบาทยี่สิบ นะครับราคานะครับราคาตลาดอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ อย่างเงี้ยนะครับในรอบห้าสิบสองสัปดาห์หรือหนึ่งปีที่ผ่านมาขึ้นไปสูงสุด สิบหกบาทแปดสิบ นะครับลงไปต่ำสุดก็ สิบบาทเก้าสิบ นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในกรอบ ล่างนะครับอยู่ในกรอบล่างคราวนี้ในส่วนของ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของงบดุลกันหน่อยนะครับงบดุลของบริษัทนี้เป็นยังไงนะครับ ซี อาร์ หรือ Current Ratio เนี่ยอยู่ในระดับนะครับสองเท่าหรือมากกว่าสองเท่าขึ้นไปหรือไม่นะครับหุ้นตัวนี้อยู่ในระดับนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ ดี อี อัตราส่วนหนี้สินนะครับก็ต่ำกว่าหนึ่งนะครับผู้บริหารก็ คงสภาพอย่างนี้ไว้นะครับเอออันนี้ก็ต่ำกว่าหนึ่งนะครับก็ถือว่าสุขภาพโอเคเลยนะครับ ไม่ถึงกับระดับดียอดเยี่ยมนะครับแต่อยู่ระดับดีมากนะครับอันนี้ก็หนึ่งเกิน หนึ่งจุดห้า ไปอยู่นะครับในส่วนของ ในส่วนของวงจรเงินสดนะครับปัจจุบันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันนะครับแต่ว่าต้องเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าก่อนอันนี้ในส่วนของ กระแสเงินสดที่ไหลเข้านะครับแล้วก็ไหลออกนะครับก็คือ ไหลเลือดไหลออกเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการเติมเลือดเข้าไปนะครับสายเลือดนะครับเส้นเลือดใหญ่ก็เรื่องของกระแสเงินสดนะครับอันนี้ก็ดูในเรื่องของงบดุลประกอบนะครับเพื่อนๆจะ ทราบความสัมพันธ์นะครับเราจะไม่ดูงบดุลโดดๆเราก็ต้องดูงบ เรื่องของงบกระแสเงินสดด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบริษัททำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับลงทุนต่อปีเยอะไหมอย่างนี้นะครับอันนี้ช่วงแรกๆนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาก็อาจจะมีการลงทุนอุปกรณ์เครื่องอุปกรณ์เครื่องจักรโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการเพิ่มกำลังการผลิตต่างๆนะครับปีหกเจ็ดก็เริ่ม ลดน้อยถอยลงนะครับถ้าคงสภาพว่าไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าสนใจอยู่นะครับในอนาคตแต่ต้องดูกันยาวๆนะครับหลายๆปี สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับว่า การซ่อมบำรุงเนี่ยมันจะน้อยไหมต่ำกว่าร้อยล้านในแต่ละปีแต่ละปีไปเรื่อยๆเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่าลงทุนครั้งหนึ่งอาจจะใช้ได้นะครับห้าปีสิบปีเนี้ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆดูในเรื่องของค่าเสื่อมราคาให้เป็นนะครับว่าเขาตัดไปนะครับจำนวนรอบเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับตัดเป็นก้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะกี่ปีเนี่ยเพื่อนๆก็จะทราบว่าอายุการใช้งานของเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของงบกระแสเงินสดก็เป็นบวกอยู่นะครับปีบัญชีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็ drop ลงไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหุ้น เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ คราวนี้เราดูในส่วนของเจ้าหนี้การค้าหน่อยก็ได้นะครับเจ้าหนี้การค้าก็อยู่ที่เก้าร้อยกว่าล้านนะครับตรงนี้ก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านนะครับก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านเนี่ยตรงนี้นะครับ ซี อาร์ ก็สองเท่ากว่านะครับในส่วนของหนี้สินรวมนะครับพอไปเราหักไอ้เจ้าหนี้การค้าออกไปนะครับอ๋อเมื่อกี้นะครับเก้าร้อยหกสิบสาม ล้านนะครับถ้าเราหักออกไปนะครับเก้าร้อยล้านอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือประมาณเจ็ดร้อยล้านนะครับอ่าเจ็ดสี่ยี่สิบแปดอย่างนี้ก็จะประมาณ ซี อาร์ ประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับในส่วนของหนี้สินนะครับถ้าเราไปหักออกเก้าร้อยกว่าล้านหนี้สินก็จะประมาณนะครับพันล้านนิดๆนะครับในส่วนของ ดี อี ก็ก็จะต่ำกว่าหนึ่งไปมากๆนะครับนอกจากเมื่อกี้เราดู ศูนย์จุดห้า กว่าๆเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้าหก เนี่ยครับก็จะลงไปอีกนะครับเพราะว่าในส่วนของเจ้าหนี้การค้าเนี่ยครับอันนี้ไม่มีภาระดอกเบี้ยนะครับในส่วนของ เอส เอ็น เอส เอ็น เอ็น พี เราไปดูในส่วนของงบการเงินห้าปีกันหน่อยนะครับว่าบริษัทเนี้ยนะครับศรีธนาพรมาร์เก็ตติ้งนะครับเขา นะครับมีรายได้เป็นยังไงนะครับเติบโตหรือคงที่นะครับเป็นยังไงนะครับหรือว่าลดลงอะไรยังไงเราดูนี้นะครับอันนี้ ไอ พี โอ เข้ามาใช่ไหมครับยี่สิบกรกฎาคมอันนี้ในส่วนของรายได้นะครับ ปีต่อมาก็เพิ่มขึ้นพันประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับปีต่อมาก็เพิ่มขึ้นอีกสี่ร้อยล้านอย่างเงี้ย สามถึงสี่ร้อย ล้านอันนี้ก็คือในส่วนของรายได้นะครับเพิ่มขึ้นอยู่นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับ ไอ พี โอ เข้ามานะครับปัจจุบันก็พูดง่ายๆก็คือมันเพิ่มขึ้นมาประมาณพันกว่าล้านนะครับ พูดถึงรายได้ต่อปีนะครับอันนี้คือพูดถึง การเติบโตของรายได้นะครับแล้วก็ กำไรเป็นยังไงบ้างนะครับกำไรสุทธิก็อยู่ที่สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยล้านนะครับก็ยังรักษานะครับหกร้อยล้านเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปีที่ผ่านมานะครับกำไรจากการดำเนินงานก็ drop ลงไปนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของอาจจะเรื่องของรายได้อื่นๆในพิเศษเข้ามานะครับเราดูจากสี่ปีนี้ก็เติบโตอยู่นะครับเรื่องของกำไร อันนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารเป็นยังไงพัฒนาหรือว่า drop ลงนะครับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับ ถ้าแปดถึงยี่สิบ แปดถึงสิบสองเนี่ยดีมาตรฐาน ผู้บริหารสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้า สิบห้าถึงยี่สิบนี่ก็คืออยู่ระดับดีมากนะครับอันนี้เฉลี่ยสี่ปีอยู่ระดับดีมากเลยทีเดียวนะครับแล้วคราวนี้ก็ถ้าเราดูนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูการจ่ายปันผลว่ามันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ ถ้าใครได้ที่สิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับการจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับถ้าได้ที่ยี่สิบบาทนะครับการจ่ายปันผลก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ใหม่ๆก็ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าพูดถึงการเติบโตนะครับของปันผลนะปีที่สามปีที่สี่นี่ก็นะครับการจ่ายปันผลก็เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้จากตัวเลขนะครับยี่สิบเอ็ดสตางค์เป็นยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์เป็นสามสิบห้าสตางค์จ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับอันนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะจ่ายปันผลน้อยหน่อยนะครับปีแรกปีสองก็เพิ่มขึ้นปีสามเพิ่มขึ้นหุ้นที่มีความน่ารักก็คือ ถ้าเป็นหุ้น growth stock นะครับเออก็จะจ่ายปันผลเนี่ยจะน้อยไปหามากนะครับขึ้นอยู่กับผลกำไรที่บริษัททำได้นะครับอันนี้เขาประกาศมาเลยนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกำไรสุทธิอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิจารณาดูได้นะครับถ้าเราดูนะครับอืมถ้าเราดูนะครับปีที่แล้วนะครับเขาจ่ายห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น ปีนี้นะครับครั้งแรกเลยนะครับจ่าย สามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นเห็นไหมครับมันมี สอง ครั้งนะครับก็ต้องบวกไปลุ้นครั้งที่สองนะครับว่าจะจ่ายเท่าไหร่เขาบอกว่าไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบอันนี้ก็ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบก็ถูกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขไม่โกหกใครก็ผู้บริหารนะครับพูดได้ทำได้อย่างเงี้ยมันก็มีความน่าเชื่อถือหรือว่าสร้างเครดิตให้เกิดขึ้นกับตัวเองสร้างเครดิตให้เกิดขึ้นกับบริษัทนะครับในส่วนของ price to book value นะครับ ถ้าเป็น growth stock นะครับไม่เกิน ห้า เท่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็น ถ้าไม่ใช่ growth stock เนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ growth stock นะต้องต้องต่ำกว่า สองจุดห้า ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับ มันมันต้องพิจารณายิ่งถ้าต่ำกว่าหนึ่งได้ยิ่งดีนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับถ้าบางท่านไม่ถือนะครับไม่เอาเป็นเกณฑ์ไม่เอาเป็นประมาณ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีการประเมินมูลค่าหุ้นหลายอย่างหลายส่วนนะครับในส่วนของ พี อี เฉลี่ยสามปีนะครับ เฉลี่ยสามปีถ้าเป็น growth stock ก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า เท่านะครับอืม แต่ตัวเนี้ยนะครับถามว่าเป็น growth stock ไหมก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆแหละนะครับว่ามันเติบโตขึ้นปีละกี่เปอร์เซ็นต์ในในความหมายของ growth stock นะครับโตช้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับโตปกตินะครับ แล้วก็โตเร็วอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาตรวจสอบด้วยตนเองว่าเกณฑ์นะครับที่เพื่อนๆให้นะครับมันมีมาตรฐานขนาดไหนนะครับมูลค่าตามบัญชีสามบาทกว่าแต่ขายอยู่ที่ประมาณสิบสองบาท สิบเอ็ด สิบสองบาทอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดูว่า มูลค่าตามบัญชีเนี่ยสามบาทกว่าแต่ขาย สิบเอ็ด สิบสอง บาทอย่างเงี้ยโอเคไหมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาตัดสินใจสติปัญญาในหุ้นของเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะอิ่มอร่อยไปกับหุ้นนะครับศรีธนาพรนะครับ Marketing นะ S นะครับ เอ็น เอ็น พี จำกัดมหาชนนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจขอบคุณครับ